1 นาทีเริ่มครับ
โอ้อยุธยาอยุธยาของกินของกิน ไม่ใช่ไม่ใช่เอาบ้างเอาบ้างเอาบ้าง
เฮ้ยเฮ้ยไอ้คำตอบว่าอะไรวะ เออ
อันหมด
ไอ้
ไม่แล้วเขาอยู่กับสองคนเนี่ย
เออเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่เนี้ยคือไม่
ถูก
ไส้ติ่ง no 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 ของช็อปของช็อปอะไรอยู่ข้างในของช็อปอยู่ข้างในอยู่ข้างในมาดูมาดูมาดูไม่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 
ครับครับครับ
เออสีเออสีสีอ่ะ ไม่ทำงานไม่ทำงาน ไม่
ไอ้ก็ไม่ใช่
จะสี
ไม่
ยาวมาก
ตีตี
คือเตีย
ซอ
สองตัวแล้วเออ ไป
หมดเวลา
อ๋อเหรอ